นี่ความสะดวกของเจ้า GAC นะครับผม Hyptec HT นะครับกับตัวปีกนก Gullwing ในรุ่น Luxury Version นะครับ เบาะหลังหนังนุ่มนับป้า ปรับเอนนอนได้ 143 องศา เบาะคู่หน้านวดไฟฟ้าปรับได้ 5 รูปแบบ 3 ความแรง พร้อมเป่าลมปรับอุณหภูมิ มีระบบน้ำหอมในรถ เลือกได้ 3 กลิ่น 3 ความเข้มข้น ระบบช่วยขับสุดฉลาด Adigo Pilot ลักษณะของตัวปีกนกแบบ Gull Wing นะครับของเจ้า GAC Hyptec HT รุ่น Luxury นะครับตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าเวลาใช้งานจริงแล้วมันสะดวกหรือเปล่านะครับเพราะดูว่าเวลากางออกมาเนี่ยเฮ้ยมันจะกินพื้นที่ด้านข้างมากแค่ไหนถ้าเกิดกดแล้วมันต้องกางออกแบบนี้เลยแต่กลายเป็นว่าพอมาเจอของจริงครับมันล้ำกว่าที่ผมคิดไว้เพราะว่าตอนที่เรากดเนี่ยลักษณะของตัวปีกนะครับมันจะยกขึ้นก่อนทำให้ใช้พื้นที่ในการเปิดจริงๆเนี่ยแคบกว่าที่เราคิดไว้มากๆเรียกว่ามีช่องว่างระหว่างคันนะครับหรือระหว่างรถกับกำแพงเนี่ยประมาณ 40 เซนนะครับก็สามารถที่จะกางเปิดลงมาแล้วเดินลงมาได้แล้วนะครับแบบง่ายๆเลยถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะครับข้อดีของมันก็คือการที่มันกางออกมาได้สูงแบบนี้นะครับเวลาที่เราขึ้นลงรถเนี่ยมันสะดวกเราไม่ต้องก้มตัวไม่ต้องแทรกตัวเข้าไปนะครับเราสามารถเดินตรงๆเข้าไปแบบนี้ได้เลย นี่ครับ เดินขึ้นรถได้แบบนี้เลย มันสะดวกมากๆถ้าเกิดขึ้นมานั่งตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเวลาจะปิดประตูต้องเอื้อมไปหยิบอะไรไหมไม่ต้องครับเพราะเป็นประตูอัตโนมัติครับกดปุ่มเดียว นี่ครับ ปิดลงมาแล้วเช่นเดียวกับฝั่งนี้ครับแค่กดปุ่มด้านข้างประตูตรงนี้ครับ แค่นี้ครับปิดแล้ว เช่นเดียวกับตอนเปิดครับก็ไม่ได้ยากเลยครับกดปุ่มเท่านั้นเองซึ่งตรงนี้นะครับตากล้องผมยืนอยู่ถ้าเกิดกดเปิดตอนนี้มันจะเกิดแบบนี้ครับ เปิดไม่ได้เป็นการป้องกันครับเพราะเขาบอกว่ามีเซ็นเซอร์ด้านนอกของตัวบานประตูไว้ด้วยเพื่อเอาไว้เช็คถ้าเกิดว่ามีวัตถุขวางอยู่กำแพงใกล้เกินไปเราจอดชิดมากเกินไปนะครับมันก็จะเปิดไม่ขึ้นเจ้า Hyptec ตัวนี้นะครับมันอยู่ที่ประมาณ170 เซนติเมตรถ้าเราไปจอดในลานจอดรถที่ความสูงประมาณ180นะครับเวลากดเปิดประตูออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นไปนะครับกลางแต่จะไม่สุดครับเพราะว่าเอาจริงแล้วตัวบานประตูเนี่ยความสูงสูงสุดที่เขาสามารถเปิดขึ้นไปได้มันประมาณ2เมตร30เลยทีเดียวส่วนบริเวณนี้นะครับผมความสูงของตัวด้านในเนี่ยประมาณ 185-190 ครับเพราะผมให้น้องที่ออฟฟิศมาลองเดินและเดินตรงๆเข้าไปได้เลยครับไม่ต้องก้มไม่ต้องโค้งอะไรทั้งนั้นครับขึ้นมานั่งได้เลยแบบนี้ อย่างนี้ครับประตูในฝั่งของคนนั่งข้างคนขับ และประตูคนขับก็เป็นอัตโนมัติครับกดปุ๊บกางสุดทันทีนะครับถ้าเกิดว่ามีอุปสรรคหรือว่ามีอะไรมาขวางเอาไว้อยู่เนี่ยมันก็จะเปิดออกมาได้แค่ระยะที่มีการเช็คเรื่องของตัวเซ็นเซอร์เอาไว้ลองสมมุติว่าถ้าเราไปจอดแล้วคันข้างๆเนี่ยมันแคบมากๆประมาณ30เซน ประมาณนี้นะเอาจริงแบบนี้ประตูเปิดข้างเนี่ยลงไม่ได้นะครับ เนี่ยเราก็จะแบบนี้ เราก็ต้องแบบนี้ครับ ออกมา ในขณะเดียวกันนะครับกับประตูที่เป็นแบบ Gull Wing ตัวนี้นะครับมันสามารถเปิดได้เต็มที่แบบนี้เลยทำให้ถ้าเกิดเรามีผู้สูงอายุนั่งมาข้างหลังครับมีคุณพ่อคุณแม่อันนี้สามารถขึ้นลงได้สะดวกมาก ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ของบริเวณเบาะด้านหลังครับเรียกว่าด้วยไซส์ของเจ้า Hyptec คันนี้นะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับอย่างผมเองตัวสูงมา170นะครับคือระยะห่างระหว่างเข่า legroom ตรงนี้ กว้างมากๆขนาดเบาะคนขับที่แบบว่าผมลองปรับมานะให้แบบเอนมากหน่อยนะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเฟือๆเลยอะตรงนี้ นอกจากตัวเบาะนั่งสบายนะครับบอกเลยว่ามีที่สบายกว่านี้ครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะ เอนเบาะ ลงไปอีกเฮ้ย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  นี่คือแทบจะนอนแล้วครับเรียกว่าใครที่เคยเจอปัญหาครับเพื่อนๆบ่นหรือว่าคนที่บ้านบ่นตอนที่นั่งเบาะหลังแล้วขับรถทางไกลนะครับไม่ใช่ปัญหาของ Hyptec HT ครับ ถ้าเกิดสังเกตนะครับตัวเบาะนี้มันแยกเป็น2ฝั่งครับก็คือสามารถจะ เอนนอนแยกกันได้หรือถ้าเกิดว่า plan ทริปกันไปแบบไปเที่ยวต่างประเทศหลายๆวันนะครับพวกกระเป๋าไซส์ใหญ่ๆ28 นิ้ว ขึ้นมาเลยวางได้เลยเรียงกันได้ 3-4 ใบสบายๆครับตรงนี้แม้ผมเองครับอาจจะไม่ได้มีทริปแบบชนทริปเหมือนกับคุณอูสปินนายครับแต่เราก็มีช่วงนี้ที่ทริปเยอะมากเดี๋ยวกลับจากบาหลีต้องไปญี่ปุ่นต่อ บางทีก็จัดกระเป๋าทิ้งเอาไว้2หรือ3ใบนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องแบบบินสนามบินเดียวกันเช่นสุวรรณภูมิกลับลงมาปุ๊บออกมาสนามบินมาที่รถเบียร์กระเป๋าขึ้นเครื่องต่อได้เลย ด้วยความที่เป็น creator นะครับก็ต้อง work from anywhere ให้ได้นะครับนั่งรถมาก็ต้องหาที่ทำงานได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีเวลาแวะคาเฟ่นี่เลยครับโต๊ะทำงานแบบ พร้อมใช้งานนะครับอยู่บริเวณหลังเบาะคนขับนี่คือไซส์ของตัว MacBook Pro 16 นิ้วครับวางได้สบายๆส่วนอีกฝั่งนึงนะครับมีเหมือนกันแต่ มันจะไม่ใช่เป็นที่ทำงานแล้ว อันนี้สำหรับคนขยันอันนี้สำหรับคนที่ไม่ไหวแล้วต้องการพักนะครับก็จะเป็นที่วางขาแบบนี้นะครับเผื่อบางทีแบบถ้าเกิดนั่งนานๆแล้วขาห้อยมันไม่ดีสุขภาพเขาก็เลยมีส่วนของตัวแท่นตรงนี้นะครับขึ้นมาเพื่อให้วางเท้าได้นี่แล้วก็แอบมีช่องซันรูฟส่วนตัวด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยเรียกว่ามันให้ความรู้สึกที่มันดูโปร่งเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นแบบ panoramic glass นะครับแต่ก็ถือว่าอย่างน้อยก็คือไม่รู้สึกว่ามันเป็นเพดานแล้วมันแคบแล้วมันเตี้ย ส่วนตรงนี้นะครับ นอกจากเป็นพนักแขนแล้วนะครับ ก็ยังมีที่วางแก้วด้วยโหใหม่จัดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย ขอบว่าเราเอามาลองเป็นเจ้าแรกๆเลยคันเนี่ย นี่เห็นไหม มีตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวว่าวางแล้วมันจะกระเด้งกระดอนหลุดหล่นได้นะครับโอ้ตัวล็อกเหนียวเลยเนี่ยบริเวณเบาะหลังก็จะมีตัวล็อกคาร์ซีทนะครับที่เก็บเอาไว้บริเวณ ด้านล่างของพนักพิงครับเนี่ยครับก็ล็อกเข้าไป สำหรับพอเชื่อมต่อแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นะครับในตัวรถเนี่ยด้านหน้าจะมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับแบ่งเป็น USB-C 2 จุด แล้วก็ USB-A 1 จุดครับซึ่งอันนี้สามารถใช้ในส่วนของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วก็จะเป็นการเสียบพวกไฟล์ต่างๆ USB thumb drive ในการเปิดเพลงเปิดหนังก็ได้โดยช่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะไว้เสียบกับโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อใช้เชื่อมต่อบริการของตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ในอนาคตเพราะว่าตัวซอฟต์แวร์รถในตอนนี้นะครับที่เอามาทดสอบเนี่ยคล้ายกับ AION Y Plus นะครับที่ช่วงแรกของการวางจำหน่ายยังไม่รองรับ Android Auto และเพิ่งจะมีอัปเดตเพื่อให้ใช้งานได้เมื่อไม่นานมานี้ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของที่จุดบุหรี่นะครับสามารถเอาอุปกรณ์เสริมนะครับที่ใช้กับตัวที่จุดบุหรี่มาเสียบได้เลยนะครับจ่ายไฟ 120 วัตต์ด้วยส่วนเบาะหลังถ้าเกิดอยากจะเสียบชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับอันนี้จะมีให้แค่จุดเดียวเป็น USB-C นะครับอยู่ด้านล่างของบริเวณตัวช่องแอร์ครับ เนี่ยตำแหน่งที่นั่งคนขับนะครับผมอันนี้คือเขาจะมีระบบ Memory ด้วยก็คือถ้าเกิดเราเปิดประตูออกไปเขาจะถอยเบาะให้แบบนี้ครับสมมติผมลองกดเปิดประตูออกไปแบบออโต้นะครับนี่ปึ๊บ เบาะเลื่อนไปข้างหลังครับเพื่อให้ก้าวลงจากรถได้ง่ายนะครับก็คือไม่ให้ขาติดพวงมาลัยนั่นเองครับก็อีกทีนึงครับปิดประตูกลับเข้ามานะครับ พอกดปุ๊บ ตัวเบาะก็จะวิ่งกลับมาที่นั่ง ตำแหน่งที่เราเซตเอาไว้ครับตอนที่เวลาขับรถนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะมือมันขัดๆนะครับเดี๋ยวเราขยับอันนี้ก่อนลืมไป ที่วางแก้วอยู่นี่ครับมีอยู่2จุดด้วยกันครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ไวเลสครับสามารถวางมือถือชาร์จแบตได้เลยอ่ะกลับมาที่ตัวพวงมาลัยครับนอกจากตัวปุ่มดอกจันตรงนี้นะครับที่สามารถจะไปกดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้แล้วเนี่ยมันยังมีปุ่มโทรออกรับสายนะครับถ้าเกิดมีคนโทรเข้ามาปุ่มคำสั่งเสียงนะครับในการเรียกใช้ command พูดคุยกับเจ้า Hyptec นะครับและตัวฝั่งขวาก็มีปุ่มดอกจันอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนเกียร์เป็นแบบคันโยกครับอยู่ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งขวามือนะครับโดยแต่ระหว่างที่เราใช้โหมด D ขับไปเรื่อยๆนะครับถ้าดึงคันโยกลงมา1ครั้งจะเข้าสู่โหมด Adaptive Cruise Control นะครับในการคุมความเร็วแล้วก็จะวิ่งเกาะตามคันหน้าไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดอยากจะเปิดตัวของ Lane Keeping เอาไว้ด้วยนะครับต้องกดคันโยกลง2ครั้งติดกันนะครับแล้วก็สังเกตสัญลักษณ์ที่ตัวหน้าจอนะครับมันจะขึ้นเป็นทั้งตัวคุมความเร็วแล้วก็ลักษณะของตัวพวงมาลัยสีฟ้าเลยมาเข้าสู่โหมดนี้แล้วนะครับตัวลูกบอลฝั่งขวานี่แหละสามารถจะเลื่อนขึ้นในการเลือกปรับความเร็วนะครับขึ้นทีละ5กิโลเมตร5กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวคุมเรื่องของเสียงเวลาดูหนังฟังเพลงแล้วก็มาจบที่ตัวของครับคันโยกด้านซ้ายครับก็จะเป็นตัวที่เอาไว้คุมเรื่องของไฟเลี้ยวแล้วถ้าเกิดเป็นการกดลงไปก็จะเป็นตัวปัดน้ำฝนการควบคุมตัวรถทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่บริเวณของตัวหน้าจอสัมผัสตรงกลางครับที่มีไซส์ใหญ่มากๆนี่แหละถ้าเกิดเรียงจากทางซ้ายมาขวาสุดเลยเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตั้งแต่ปุ่มในการปรับเพิ่มลดเสียง มีตัว Adigo Sound Pro นะครับต้องบอกว่าเจ้า Hyptec คันนี้นะครับโอ้โหจัดลำโพงมันแน่นคันครับ22 ตัว แล้วก็รองรับระบบเสียง Dolby Audio ด้วยนะครับถ้าเกิดเปิดหนังดูนะครับเรื่องไหนที่มี sound แบบ Dolby นะครับโอ้โหแบบเครื่องบินบินมา เรียกว่าเสียงเครื่องบินแบบมาจากด้านหน้าไปออกด้านหลังหรือว่าปืนยิงมาจากทางซ้ายแล้วก็ไประเบิดทางขวาอะไรแบบนี้เลยจัดเต็มมากๆถัดมาเหมือนประตูนี่ไม่ใช่เปิดประตูรถนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของโหมดที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นเต็นท์โหมดคือจะบอกว่าเป็นโหมดสำหรับนอนพักก็ได้นะครับเผื่อบางทีเราขับไปแล้วอยากจอดนอนพักก็สามารถเข้ามาใช้โหมดนี้
โปรดนอนหลับให้สบาย และจะเรียกปลุกคุณตื่นในเวลา 15:32 น.
ถัดมาก็เป็นการปรับตัวของเบาะหน้าคู่นะครับผมก็คือสามารถที่จะเลือกตั้งแต่ตำแหน่งของเบาะที่นั่งนะครับกระจกมองหลังด้านนอกคือกระจกซ้ายขวานะครับแล้วก็ตัวเบาะเองก็จะมีตัวของพัดลมระบายอากาศที่บริเวณที่นั่งนะครับก็คือถ้าเกิดว่านั่งแล้วนานๆเหงื่อออกร้อนนะครับสามารถเปิดพัดลมนะครับให้มันช่วยระบายแล้วก็เย็นขึ้นได้แล้วก็นี่ครับเบาะนวดมีทั้งสองฝั่งนะครับผมแล้วก็โหมีให้เลือกหลายจุดมากๆยืดหลังเต็มที่ผ่อนคลายแผ่นหลังแล้วก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับในส่วนนี้ก็คือเราสามารถจะปล่อยกลิ่น <laughs> ปล่อยน้ำหอมดิอยากสามารถเลือกระดับความเข้มข้นได้ว่าต้องการกลิ่นให้มันเข้มหรือจางมากน้อยแค่ไหนอันนี้โอเคนะไม่มีแบบกลิ่นมะลิกลิ่นทุ่งกลิ่นธูปอะไรเนี่ย คือ มีระบบขับขี่อัจฉริยะ Adigo นะครับอันนี้คือสามารถจะเลือกปรับในส่วนของตัวช่วยการขับนะครับขับขี่นอกเลนให้มีการเตือนไหมแล้วก็บังคับเลี้ยวหักพวงมาลัยหรือเปล่าครับดึงกงดึงกลับได้นะครับแล้วก็พวกสัญญาณการแจ้งเตือนนะครับอย่างเช่นจุดบอดการเลี้ยวรถการเปลี่ยนเลนครับพวกนี้คือสามารถจะเลือกปรับจากหน้าจอได้เลยคือต้องบอกว่าการแปลไทยของตัวเมนูนะครับในฝั่งของ GAC Hyptec ตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะครับผมรู้สึกว่าอ่านและเข้าใจเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับอาจจะมีแค่บางจุดหรือบางคำที่แปลแปลกๆหน่อยครับแต่โดยรวมผมว่าแปลมาดีเลยอุปกรณ์เสริมตัวรถนะครับอันนี้ก็จะหมายถึงการ custom หรือว่าปรับนะครับในส่วนของปุ่มต่างๆบนพวงมาลัยนะครับอย่างตัวปุ่มดอกจันที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นนะครับก็สามารถจะเลือกปรับตั้งค่าเปลี่ยนได้นะครับทั้งทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาแล้วจะมีเรื่องของการตั้งค่าการล็อกรถล็อกหน้าต่างล็อกประตูนะครับ สำหรับโหมดในการขับขี่นะครับมีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะครับจะมีโหมดสบายโหมดสปอร์ตโหมดประหยัด แล้วก็โหมดที่เราสามารถจะปรับตั้งค่าได้เองนะครับซึ่งตอนแรกที่ผมรับรถมาครับก็เลือกโหมดสบายก่อนเลยนะครับกะว่าขับแบบสบายๆนะครับแล้วก็มันสบายจริงๆด้วยเพราะว่าทั้งเรื่องของจังหวะการเหยียบคันเร่งนะครับการถอนคันเร่งการชะลอของตัวรถ อันนี้คือรู้สึกใกล้เคียงมากๆกับรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ก็คือเราสามารถจะปล่อยไหลได้ ค่อยๆชะลอแตะเบรกไปนะครับ แม้ว่าจะมีการเปิดตัวของ regen ครับในการดึงแบตเตอรี่กลับดึงไฟกลับก็เนี่ยมันก็ยังไม่มีอาการเบรกหรือว่าชะลอจนหัวทิ่มนะครับ ไม่หน่วงเลยแหละขับสบายมากๆ เรียกว่าไม่ต้องปรับตัวครับกับโหมดสบาย อัตราเร่งครับก็มาสไตล์รถไฟฟ้าครับ กดปึ้งก็พุ่งได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบชอบที่มันพุ่งมากๆ คันเร่งตอบสนองไวๆนะครับ ยังไงลองเปลี่ยนไปในตัวของโหมดสปอร์ตได้ครับ อันนี้ก็คือเหยียบแล้วรู้เลยว่ารถมันพุ่งกว่าโหมดสบาย ส่วนตัวโหมดประหยัดนะครับ ถ้าเกิดเรากดสลับไปเนี่ย อันนี้อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือเรื่องของความหน่วงของตัวรถ เวลามันดึง regen หรือว่าดึงแบตกลับครับ อันนี้ความรู้สึกตอนขับเนี่ยก็จะคล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้าหลาย ๆ ยี่ห้อที่เราเคยทดลองขับมานะครับ ก็คือพอถอนคันเร่งปุ๊บอีกแป๊บนึงเนี่ยมันจะเริ่มหน่วงแล้วก็รถก็จะถูกดึงความเร็วลงนะครับ เพื่อดึงไฟกลับที่ตัวแบตเตอรี่ครับ อาจจะมีอาการแบบรู้สึกว่ามันกระตุกหรือว่าสะดุดบ้าง ถ้าเกิดว่าไม่คุ้นชินกับลักษณะการขับแบบ one pedal นะครับในโหมดประหยัดพลังงาน ส่วนโหมด character นะครับ อันนี้ก็คือเขาเปิดให้เราปรับทุกสิ่งอย่างได้เองนะครับ ตั้งแต่เรื่องของอัตราเร่ง เรื่องของอัตราการ regen หรือว่าความหน่วงตัวรถในการดึงไฟกลับไปที่มอเตอร์นะครับ แล้วก็ปรับเรื่องของพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ว่าต้องการจะให้มันตอบสนองช้าเร็วมากน้อยแค่ไหนครับ ก็คือเป็นโหมดที่สามารถจะเลือกปรับ setting ทุกอย่างได้เองหมดเลย ส่วนเรื่องอัตราเร่งความแรงนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเป็นสายชอบขับแบบสนุกสนุกมีเร่งแซงบ่อยๆนะครับ ผมว่าลองปรับไปใช้ตัวของโหมดสปอร์ตครับ อันนี้ผมว่าจะขับได้สนุกเท้ามากกว่า เพราะว่ากดปุ๊บเรียกปุ๊บมาปั๊บ ถ้าเกิดใช้โหมดสบายนะครับ เอาจริงช่วงเร่งแซงก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าต้องออกแรงเท้ามากหน่อย ถ้าเกิดถามผมนะครับว่าต้องไปโหมดสปอร์ตเลยไหมในการขับขี่นะครับ เอาจริงผมเองก็คิดว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้ ถ้าเกิดขับขี่ในเมืองใช้โหมดสบายก็ขับสบายแล้วนะครับตามชื่อมันเลย แต่เอาจริงส่วนตัวเนี่ย ตอนขับในเมืองผมเองก็แทบจะไม่ได้เหยียบแตะคันเร่งอะไรเลยนะครับ ตบคันเกียร์ลง 2 ทีนะครับ เข้าสู่โหมด Adaptive Cruise Control นะครับ ผมเองชอบเรียกว่าโหมดลากจูง อันนี้มันไม่ได้พังนะ แต่ว่าด้วยความที่ระบบนี้ของ GAC Hyptec นะครับ มันหยุดอัตโนมัติ แล้วก็วิ่งตามอัตโนมัติด้วย ไม่ต้องเอาเท้าไปแตะคันเร่งเพื่อเริ่มใหม่เลยนะครับ ก็คือถ้าเราใช้โหมดนี้ รถชะลอจอดติดไฟแดง ก็หยุด พอคันหน้าเริ่มขยับก็วิ่งตามนะครับ เรียกว่าเขาพาไปไหนแล้วก็วิ่งตามไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆ ส่วนตัวระบบช่วยขับนะครับ เห็นหลายๆคนก็ชอบถามว่าเฮ้ยปล่อยพวงมาลัยได้เลยไหมนะครับ จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ไม่ควรปล่อยพวงมาลัยอยู่ดีนะครับ ตัวระบบของทาง GAC Hyptec ก็เลยมีการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเกิดเรามีการปล่อยพวงมาลัยเป็นระยะเวลาหนึ่งก็จะบอกว่าให้กลับมาจับพวงมาลัย หรือขยับพวงมาลัยสักเล็กน้อยอยู่ดีครับ ส่วนความรู้สึกตอนขับนะผมวันนี้ก็ต้องบอกว่า เอาเรื่องของเสียงก่อนดีกว่า ภายในตัวรถนะครับ ถ้าเกิดเราขับในเมืองปกติก็ถือว่าซีลเสียงได้ดีประมาณหนึ่งครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อเริ่มทำความเร็วเมื่อไหร่เนี่ยแบบไต่มาสัก 80 90 จะเริ่มได้ยินเสียงลมเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงช่วงล่างต่อเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือจากที่ลองขับกันมาครับ นั่ง 2 คนวิ่งยาวๆนะครับ เรียกว่าขับมาเจอพวกหลุมทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้มีอาการย้วยหรือว่าโยกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอหลุมใหญ่จริงๆเนี่ยก็มีอาการย้วยเล็กๆเหมือนกัน แต่คิดว่าถ้าเกิดนั่งกันมาแบบครบทุกที่นั่ง 4 คนเนี่ยน่าจะนิ่มๆเลย ในส่วนเรื่องของการใช้งานครับผมว่าอาจจะมีหลายคนอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปอย่างเช่นแอร์เย็นหรือเปล่านะครับเพราะจริงๆก็น่าจะรู้กันดีว่าตัวของ Tesla มีปัญหาว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งรถจีนครับอย่าง GAC แอร์นี่เย็นครับคือขับกลางวันมานะครับแม้ว่าตัวนี้นะครับมันจะมีช่องที่เป็นแบบลักษณะของ moonroof อยู่ประมาณ 2-3 จุด แล้วก็กระจกด้านหน้าค่อนข้างใหญ่นะครับผม มีติดฟิล์มบ้างแล้วแหละ แต่ขับตอนกลางวันเนี่ย 25 องศาครับสบายๆไม่ร้อนนะครับและยิ่งตอนนี้ครับเป็นช่วงเย็นประมาณนี้เลยนะครับเริ่ม 5-6 โมงแดดร่มลงตกแล้วเนี่ย 25 องศายังหนาวเลย ตอนนี้อาจจะลองปรับเป็น 26 แล้วเนี่ย Hello baby
โหมดพูด
ปรับอุณหภูมิแอร์เป็น 26 องศาให้หน่อย
ปรับอุณหภูมิเป็น 26 องศาแล้ว
สั่งงานด้วยเสียงครับ คุยกันได้รู้เรื่องเหมือนกันนะ ส่วนน้ำหนักพวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีน้ำหนักประมาณหนึ่งครับ แล้วก็แน่นครับ ก็คือไม่ได้มีอาการแบบว่าเบาจนโหวงนะครับ เรียกว่าควบคุมง่ายขับสบาย เวลาขับรถไปฟังเพลงไปนะครับ แล้วเราเปิดตัวนำทางไปด้วยเนี่ย บางครั้งก็เจอว่าเสียงตัวนำทางมันจะแทรกเสียงเพลงแล้วเบาลงไปใช่ไหมเฟดลงไป แต่ว่าสำหรับตัวของ Hyptec ตัวนี้นะครับเขาจะมีลำโพงอยู่คู่หนึ่งเสียงนำทางครับมันจะดังแค่บริเวณลำโพงคู่ตรงพนักพิงคนขับเท่านั้นครับทำให้เสียงเพลงในตัวรถเนี่ยไม่โดนลดหรือว่าไม่โดนกลบนั่นเองครับ
เลี้ยวซ้ายตรงนี้
และก็น่าจะมีหลายคนถามมาเรื่องของตัว lane keeping นะครับผมว่าถึงเวลาที่แบบระบบช่วยขับขี่เนี่ยมันดึงพวงมาลัยกลับไปกลับมาเนี่ยดึงแรงหรือเปล่านะครับจากที่ลอง test มานะครับถ้าเกิดเราเปิด lane keeping ไปด้วยเนี่ยเวลาที่ขับแล้วมีอาการไต่เนี่ยเขาก็จะค่อยๆผลักกลับมานะครับส่วนถ้าเกิดว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนเลนและบางทีไม่ได้ตีไฟเลี้ยวหรือว่าตีไฟไม่ทันนะครับก็จะมีอาการเขินอยู่สักเล็กน้อยแต่ก็สามารถบังคับให้มันข้ามเลนไปได้นะครับ เผื่อใครอยากจะรู้สเปคของตัวรถนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100นะครับทำได้ใน 5.8 วินาที กำลังสูงสุดอยู่ที่ 340 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ 183 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทางของตัวแบตเตอรี่เนี่ยวิ่งได้ไกล 620 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แบตเตอรี่เป็นแบบ LFP นะครับผมความจุ 43.3 กิโลวัตต์อาวรองรับ V2L นะครับผมกำลังสูงสุดอยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์ โดยตัวแบตเตอรี่นั้นเป็นแมกกาซีนแบตเตอรี่ของทาง GAC นะครับยังไม่เคยมีประวัติการลุกไหม้หรือว่าเกิดไฟไหม้เลย เห็นว่าตอนนี้ทดสอบเนี่ยมีการยิงแบตเตอรี่โชว์นะครับ อันนี้ก็ไม่ไหม้ด้วยกำลังไฟ 800 โวลต์นะครับผมชาร์จไฟด้วยระบบ DC นะครับสูงสุด 280 กิโลวัตต์ เรียกว่าสามารถชาร์จแบตจาก 10-70% ได้ภายในเวลาเพียงแค่ 15 นาที ถ้าตู้ชาร์จแรงพอนะครับ ระบบขับเคลื่อนเป็นล้อหลังนะครับ รัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ 5.6 เมตร ถือว่าแคบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรกแบบ 4 ล้อ ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะเป็นคาลิเปอร์แบบลอยตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Luxury เนี่ยจะเป็นคาลิเปอร์แบบคงที่ ส่วนของล้อนะครับจะเห็นเลยว่ายางใหญ่ครับผมแม็ก 20 นิ้วนะครับแล้วไหนจะยางอีก ส่วนหน้าจอหลักในการใช้ควบคุมนะครับผมขนาด 14.6 นิ้ว แล้วก็หน้าจอแดชบอร์ดสำหรับคนขับอยู่ที่ 8.8 นิ้ว ช่องเก็บของด้านหลังครับ 670 ลิตร แต่ถ้าเกิดว่าใครมีของชิ้นใหญ่ต้องขนกันนะครับ อันนี้คือพับเบาะได้ครับ ขยายความจุเพิ่มเป็น 1,802 ลิตรได้เลย นอกจากนั้นยังมีช่องลับครับกระโปรงหน้าเนี่ยถ้าเปิดขึ้นมาจะมีช่องสำหรับเก็บของเพิ่มเติมอีก 55 ลิตร โดยตัวรถ Hyptec นะครับเป็นรถในเครือของ GAC นะครับที่เน้นทำตลาดในกลุ่ม Luxury นะครับสังเกตได้จากงานออกแบบนะครับทั้งภายนอก ไฟหน้าแบบ Diamond Cut ไฟท้าย Horizon นะครับภายในก็มีการออกแบบแล้วก็เลือกใช้วัสดุพรีเมียมนะครับผมแล้วก็จะเห็นนะครับทั้งเรื่องของฟังก์ชันการอำนวยความสะดวกในตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเบาะอัตโนมัติทั้งซ้ายและขวานะครับมีตัวนวดหลังให้ด้วย แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีต่างๆ และความสะดวกสบายที่ใส่เข้ามาครับอย่างเช่นประตูเปิดปิดอัตโนมัติ กดปุ่มเดียวเปิดปิดได้เลยนะครับแล้วก็ชุดลำโพงภายในถึง 22 ตัวครับรองรับระบบเสียง Dolby ซึ่งทาง GAC นะครับเรียกว่าเป็นบริษัทที่ผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำตั้งแต่ขึ้นรูปแบตเตอรี่ขึ้นมาครับแล้วก็ไล่ประกอบไปตามสายพานเรื่อยๆ สุดออกมาจากโรงงานก็คือกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 1 คันครับล่าสุดก็เพิ่งจะมีนะครับประกาศสร้างโรงงานในไทยนะครับผมเรียกว่าเป็นโรงงานแห่งแรกของ GAC ที่มีการจัดตั้งหรือว่าก่อสร้างขึ้นนอกประเทศนะครับแล้วก็ยังมีการจับมือกับ BOI ด้วยนะครับในการลงทุนและพูดคุยกับบรรดาผู้ผลิตนะครับในการหาซัพพลายเออร์มาช่วยในเรื่องของอะไหล่รถยนต์ของ GAC ที่จะวางขายในไทยด้วย เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของตัวแบรนด์นะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยต้องบอกเลยว่านี่คือ top 3 จริงๆนะครับของบริษัทผลิตรถไฟฟ้าครับ สำหรับราคาของตัว Hyptec HT จาก GAC นะครับผมต้องบอกว่ามี 2 รุ่น ถ้าเป็นตัวพรีเมียมก็จะเป็นลักษณะ 4 ประตูธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Luxury ก็จะเป็นลักษณะของตัว Gull Wing ที่เป็นปีกนกแบบนี้แหละ ตัวราคาของตัวพรีเมียมนะครับอยู่ที่ 1,449,000 ถ้าเกิดเป็นตัว Luxury นะครับปีกนก Gull Wing แบบนี้ครับอยู่ที่ 1,749,000 ครับถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะครับมันโดนป้ายยาไปแล้วนิดนึงใช่ไหมก็อย่าลืมไปดูของจริงกันได้นะครับ ในงาน Motor Expo ที่ Challenger Hall นะครับ Impact เมืองทองธานีครับ แล้วเจอกัน